กอก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ ลูกชิ้นหายไปครึ่งหนึ่งอันนั้นผมชิมนะครับไม่มีใครชิมนะครับผมชิมของผมเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการชิมกันเลยนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับกอก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ อันนี้เป็นลูกชิ้นปลานะครับ อืม เมื่อสักครู่เป็นลักบี้นะครับอันนี้เป็นลูกชิ้นปลากลมนะครับมาชิมกันดูครับ อืม ฟินมากๆครับอร่อยครับ อืม อืม รสชาติเยี่ยมมากๆครับกอก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาศรีสะเกษ อืม อร่อย อืม ทีนี้ก็จะมาแจ้งพิกัดของร้านกอก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พิกัดของร้านนะครับก็ตั้งอยู่ทางเข้าโรงพยาบาลพริ้นศรีสะเกษนะครับหรือว่า ใครจะออกเสียงพริ้นก็ไม่เป็นไรนะครับโรงพยาบาลพริ้น ศรีสะเกษนะครับอยู่ทางเข้าเลยนะครับ ร้านอยู่ติดถนนสองสองหกขาออกเมืองศรีสะเกษนะครับ ออกมาจากเมืองศรีสะเกษเลยห้างบิ๊กซีมาก็จะมาถึงโรงพยาบาลพริ้นนะครับแล้วร้านกอก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาก็อยู่ทางเข้าเลยนะครับทางเข้าโรงพยาบาลพริ้นเลยนะครับคุณผู้ชมก็มาลองทานกันดูนะครับก็ เท่าที่ผมได้ทานแล้วก็ถือว่าอร่อยเด็ดนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็นลูกชิ้นปลาของเขานี่มีปลาเส้นด้วยนะครับเป็นนี่ปลาเส้นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม เท่าที่ผมได้ลองชิมแล้วก็ถือว่าอร่อยเด็ดนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับกอก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ เยี่ยมครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ